สวัสดีครับ เช้าวัน ที่สองแล้วกันที่ภูสอยดาวนะครับ
เราต้องมีเราต้องมี
นี่ผมเพิ่งเห็นเต็นท์ข้างๆเขามีสะสมเบียร์นะครับ
ไม่เอาเอาไว้เอาไว้ล้างเลยนะเพื่อความอุ่น
<laughs>
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อค่ะพี่ แก้เมื่อยนิดนึง
นี้สมาชิกเราก็รวบรวมกันมาอยู่ <laughs> จากระเหิดระเหินต่างที่ก็มาอยู่ที่เดียวหมดแล้วนะครับ
เราจะเอาไข่ไข่ เสบียงเราตอนลง
ไม่สุดล้นเลยครับ หน้าผาด้วยเลย
นี่สภาพเต็นท์ผมนะครับ นี่ชุดเดินขึ้นมาก็เปียกเรียบร้อยไปแล้วนะครับ อันนี้ข้างด้านนอกไม่อยากเดินออกไปนะครับ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ แปดโมงสี่สิบก็ยังไม่หยุดนะครับ ก็ใครที่อยู่ด้านนอกก็พยายามหาที่ที่มันมีสแลน ย้ายที่เข้ามาอยู่ที่มีสแลนนะครับ
ให้น้องเขาถ่ายรูปให้ พี่จะสับตะไคร้อ่ะ
อันนี้เราไปยึดพื้นที่เข้ามานะครับนี่ครับ
ตี้อ๋อ แล้วทำไงต่อ
ไหนดูช่อง
ก็เข้าเข้า YouTube แล้วก็เข้าไป
อ๋อ นี่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
กันครับ
ผม
ตามครับ
น้องผมขึ้นมาก็น่าจะได้ตรงนี้ น้องผม